วันนี้นะครับน้องฉัตรจะมาลองสีทาตาสีใหม่ให้นะครับ เป็น Brow It by น้องฉัตรนะฮะทั้งหมด สาม สีนะครับ สีที่หนึ่งนะครับเป็นสี Pink Gold นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าพอเราทา Pink Gold แล้วจะเป็นยังไงนะ อันนี้เราใช้นะครับ เป็นตัว Shadow แบบแท่งนะครับ ระบายไปทั่วเปลือกตาแบบนี้เป็นลักษณะครึ่งวงกลมนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะใช้นิ้วค่อยๆเกลี่ยนะครับ ให้สีมันดูแบบว่า ไล่ระดับ smooth นะฮะแบบนี้ ลืมตานะครับ อันนี้เป็น Pink Gold นะฮะ อ่า ทาตาล่างได้ ทาตาบนได้นะครับ อ่าตาล่างนิดนึงมองข้างบนนะฮะ สำหรับใครที่อยากทาตาล่างให้ดูเป็นแบบว่า dolly eye ก็สามารถใช้ตัวนี้ค่อยๆเกลี่ยได้ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา test สีที่สองกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดนะฮะ สีที่สองนะครับ เป็นสีนะครับ น้ำตาลทองตัวนี้นะครับ สีแรกเช็ดออกก่อนนะ เช็ดสีแรกออกไปแล้ว ต่อมาเดี๋ยวเราจะมานะฮะ ใช้แป้งกดนิดนึงนะครับ แบบนี้ สังเกตนะว่า เราเมื่อกี้เราใช้ cleansing เช็ดนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้สีที่สอง สีที่สองนะครับ เป็นสีน้ำตาลทองสำหรับใครที่ชอบเอ่อแต่งหน้าโทนน้ำตาลนะครับ ออกทองทองประกายส้มนิดนึง ก็จะเป็นสีนี้นะครับ ทาเหมือนกันเช่นเคยนะฮะครึ่งวงกลม หลังจากนั้นเราก็จะใช้นิ้วค่อยๆเกลี่ย ให้สีดูแบบว่า smooth นะฮะ เกลี่ยง่ายมาก และที่สำคัญนะฮะ ใครที่กลัวว่าแต่งตาแล้วเป็นจ้ำตัวนี้ไม่เป็นจ้ำแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทองแบบนี้อ่ะทาใต้ตาได้นะครับ เหมือนกันนะฮะ ทาใต้ตาได้ อ่ะทีตัวนี้นะครับ เราจะใช้คู่กันกับสีตัวนี้นะครับ อ่า Drama Brown นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะทำให้สามารถเขียนเป็นกระชากหางตาก็ได้นะครับ แบบนี้ เป็นเหมือนกึ่ง liner นิดๆนะฮะ กระชากหางตาก็ได้ วิงวิงตานิดนึง หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วค่อยๆเกลี่ย ลืมตานะฮะ เห็นไหมฮะ เพิ่ม liner อีกนิดนึง สำหรับใครที่บอกว่าอยากให้หางตายาวๆ ขึ้น อ่ามองขึ้นบนนะครับ ตัวนี้ก็เติมนิดนึงได้เพื่อเพิ่มความเข้ม อันนี้นะครับ หรือใครอยากที่จะ smoky eye นะครับ ทั้งดวงตาเลยก็ได้ ก็ใช้ตัวนี้นะฮะ ทับไปเลยเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ เหมือนเดิม อ่า นะฮะ แล้วก็ใช้นิ้วค่อยๆเกลี่ย เห็นไหมฮะ สีก็จะค่อยๆเข้มขึ้นแล้วสำหรับใครที่แบบว่าอยากแต่งตา smoky eye แบบสาวสายฝอนะครับ ใช้เพียงตัวนี้นะครับ Eyemazing Shadow นะครับ Brow It by น้องฉัตรเห็นไหมฮะเกลี่ยง่ายมากอ่ะก็จะได้ตาแบบ smoky eye เสร็จปุ๊บเราจะใช้นะฮะ ไม่เท่านั้นนะ เราจะมีฝั่ง liner สีน้ำตาล กรีดเพื่อเพิ่มความคมอีกนิดนึง เพื่อเพิ่มความคมอีกนิดนึง แถมเข้าไป นี่ซื้อหนึ่งนะฮะได้ถึงสองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใช้แป้งนะฮะค่อยๆตัด ตรงนี้ ให้เรียบร้อย ง่ายๆ เพียงแค่นี้เองนะครับ Eyemazing Shadow นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม เฉดสีนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะคะ รวมกับตัวเก่าอีก สาม เฉดสีเป็น หก เฉดสีนะครับ ก็แล้วแต่นะฮะว่าเราจะเลือกนะฮะใช้ยังไงนะครับ ให้ดูความวิ้งวับ โอ้โห สวยงาม